สวัสดีครับจากร้าน ARSR Sound ครับวันนี้มีของดีมานำเสนอนะครับเป็นตู้กลางแหลมมือ2 15 นิ้วนะครับ ครับยี่ห้อครับ ก็ซื้อ2ครั้งครับก็เลยได้โลโก้ไม่เหมือนกันครับตัวนี้อาจจะตัวใหญ่นิดนึงครับ อันนี้อาจจะตัวเล็กนะครับสีชัดเจนกว่าครับ ก็ เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับสภาพดีนะครับสภาพสวยนะครับท่านใดสนใจนะครับเข้ามา test เข้ามาลองก่อนได้นะครับ ถูกใจเข้าซื้อครับไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่ว่ากันครับแค่สอบถามเข้ามานะครับทางร้านก็ยินดีแล้ว นะครับคู่นี้ ครับให้ดูกันจะๆเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มียัดไส้ครับเพราะว่าเป็นตู้ของลุงใช้ร้องคาราโอเกะในห้องนะครับ พอดีเขาย้ายบ้านนะครับก็เลยไม่มีที่เก็บแล้ว เลยให้ผมมาลงขายให้ก็เลยจัดไปที่ราคาเพียงใบละ 2,600 บาทนะครับ มีจำนวน4ใบนะครับใครไวใครได้ก่อนนะครับ ใคร มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมี4ใบนะครับตู้กลางแหลม15 นิ้วนะครับ นี่ครับส่วนรายละเอียดท่านใดต้องการเพิ่มครับสอบถามมาได้ที่ ARSR Sound อริศรา สุปัญญานะครับหรือโทร 066-1298353 ครับพิกัดร้านอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ